อยากมานานแล้วพี่พอแล้วเอาไหมครับ
ได้ครับยินดีครับมาแล้วนำทีมโดยน้องแตงเกี้ยว ตอนนี้น้องๆก็เดินทางไปทักทายแฟนคลับส่งเสียงปรบมือต้อนรับพวกเขาได้เลยต้อนรับเตวรากร โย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 
เอาเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นยังไงพี่อ้วนบรรยากาศ
ก็บอกว่าไม่ต้องพักต้องผ่อนกันเลยทีเดียวนะหมอนทอง
โอ้โหนี่ มาขึ้นเหนือลงใต้
นี่ล่าสุดนี่ก็เยาวชนแห่งชาติที่สมุทรปราการนะครับ
โอ้โหต้องบอกว่าโปรแกรมเตะทั้งปีเลยนะ
นะฮะ มาในนามฉะเชิงเทรานะครับ
โอ้โหเอาแล้วครับคู่เอกที่ทุกคนรอคอยครับตอนนี้ครับมานำทีมมาโดยแม่สาวสวยอย่างแม่ปอดพพัฒน์ ทีมงานบอสแจ้เอาครับนี่ เฮ้ยหนู
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเรียนท่านนิดหนึ่งนะฮะ ในการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนภาคหนึ่งที่สมุทรปราการเนี่ย
ครับ
หมอนทองอยู่สายเดียวกับสมุทรสงคราม เราเสมอกันในเวลา2-2 ตัดสินด้วยจุดโทษและเราแพ้ลูกโทษนะครับตอนนี้เขายังอยู่ในเส้นทางของการที่จะคว้าแชมป์เพื่อไปเล่นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวในขณะที่ วอร์มกันอยู่นะครับผมจะได้เชิญอาจารย์สกลครับ มาพูดคุยกับพวกเราพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสงครามครับถึงความประทับใจที่ได้มาแม่กลองนะฮะหลายครั้งแล้วนะครับ
เอาละครับตอนนี้น้องๆหมอนทองวิทยาลงวอร์มสู่สายตาพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงครามไปที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีพี่ปอนด้วยนะครับนี่
ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ น้อง
พี่ปอนไอปอนไอ้นัทพี่ปอนไอ้นัทยืมตังค์หน่อย
เสียงตบมือให้กับ ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับเสียงตบมือต้อนรับท่านอาจารย์สกลดังๆและดังๆท่านมาแม่กลองเหมือนแม่กลองคือบ้านท่านอยากจะให้ท่านได้พูดความรู้สึกของท่านที่มีต่อชาวแม่กลองเชิญครับ
โอ้โห
ครับก็ กราบสวัสดี นะครับบรรดาแฟนคลับ ไม่มีอะไรที่ นะเกินความคาดหมาย คือมาครั้งนี้ครั้งที่สอง ก็รู้สึกประทับใจ และก็มีความสุขนะครับเมื่อย่างก้าวเข้ามาสู่รั้วสนามกีฬา นะครับอบจ.ของสมุทรสงคราม ทำให้ชีวิตนั้น นะครับสิ่งที่เหน็ดเหนื่อยมานะครับตั้งแต่เช้า หายไปทันทีเลยนะครับเมื่อเห็นลูกๆหลานๆนะครับพ่อแม่พี่น้องมารอการต้อนรับ นะครับเขาบอกว่าสุขใด จะยิ่งใหญ่เท่ากับความสุขที่เราตั้งใจที่จะทำมัน นะครับวันนี้เชื่อว่าบรรดาแฟนคลับทุกท่านเลยนะครับที่มาวันนี้คือตั้งใจ นะครับจะมาดูนะครับพี่บอย นะครับกับทีมหมอนทอง เล่นกัน นะครับในเชิงกีฬา แล้วก็คาดว่าวันนี้ก็คงจะนำความสุขที่แท้จริงนะครับ เป็นของขวัญปีใหม่นะครับมาให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรสงคราม นะครับได้รับชมอีกครั้ง นะครับเพื่อ นะครับกลับบ้านจะได้ไม่ต้องสงสัยนะครับว่า ท่านสุขแล้วหรือยัง นะเชื่อได้เหลือเกินนะครับวันนี้วันศุกร์ ขอให้สุขเหมือนวันศุกร์นะครับขอบคุณมากนะครับแฟนๆนะครับ
ขอบคุณมากครับท่านอาจารย์สกลนี่
ครั
ขอบคุณครับ
บ โอ้โหพี่เท่ง
เด่น เดี๋ยวนี้
ยังไงครับพี่เท่งครับ
เดี๋ยวพี่จะให้เด่น
ท่านนายก อีกหนึ่งผู้อยู่เบื้องหลังกิจกรรมดีๆแบบนี้
ท่านอนุญาตที่จะให้ใช้สนามจริงๆสนามเนี่ยยังอยู่ในการ
ครับ
ดูแลบำรุงรักษาเรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับสนามเป็นของพวกเราทุกคน เราดูแลและรักษาไว้ ให้กับเยาวชนของเรานะครับและก็มีกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ย
ครับ
ได้ใช้สนามดีๆนั่นคือหน้าตาและความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับ
ครับผม
ปรบมือให้กับนายกกอล์ฟเจษฎายานประภาสิริครับ
ว้าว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 
และท่านสมาชิกสภาจังหวัดทุกท่านที่อนุมัติงบประมาณ ขอบคุณครับ เด่นเชิญ
เอาละครับว่าวันนี้ เราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการครับ ระหว่างทีมงานบอยท่าพระจันทร์ FC วันนี้ครับทีมพี่บอยท่าพระจันทร์ก็นำทีมซูเปอร์สตาร์ดาราอินฟูเซียนพระและพี่น้องชาววงการฟุตบอลมากมายนะครับวันนี้ผมต้องขอบคุณพี่ชายผมเลยคุณหลังแม่กองครับที่ให้พวกเราได้มาสร้างสีสันที่นี่ เก็บบรรยากาศนะครับ
อีกสักครู่ครับการแข่งขันของเราในคู่นี้กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ
ครับพี่เด่นครับ โอ้โหเป็นไง
นึกถึงชุดกีฬานึกถึงนักสปอร์ตนะครับ
เฮ้ย AI ก่อนตอนนี้ AI ก่อน เราไป AI Sport ก่อนดีกว่า นี่ครับฝากด้วยครับนึกถึงเสื้อกีฬาพิมพ์ลายครับนึกถึงครับนัส AI Sport นี่ก็เป็นผู้สนับสนุนของทีมบอยทัพจันทร์ FC ครับท่านประธานบอล โอ้โหนี่
บอลโพธาราม
<laughs> ดีกว่าเยอะ ครับผมท่านประธานบอลนะครับ นะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวต้องบอกว่าวันนี้ครับทีมบอยดับเบิลเอฟซีเนี่ยเรามีการวางหมากวางแผนมาแล้วพี่เด่น
วางสูตรไหน
เขาเอาคุณรถถังจิตเมืองนนท์ไปเล่นฝั่งตรงข้ามเลย
เอาละ
<laughs> อะไรนะฮะ อาจารย์สกลครับอาจารย์สกลครับมีเสื้อหมอนทองเหลือสักชุดหนึ่งไหมฮะ เป็นศูนย์หน้าครับไปแล้ว
เอาเว้ยเอา
เอามาเลยเอามาเลย โอ้โหโคตรห้าว อะไรนะครับประตูว่างป่ะอาจารย์สกลครับประตูว่างป่ะครับรถถังพร้อมเป็นประตูให้นะครับ ได้ อาจารย์สกลบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวให้น้องๆได้ทำการวอร์มยืดเส้นยืดสายยืดเหยียดอบอุ่นร่างกายกันสักเล็กน้อยครับแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การแข่งขันอย่างเป็นทางการนะพี่เด่นนะ
แบบนี้นะก็จะบอกได้คำเดียวว่าต้องย้อน10
ครับ
ปีเลย
โอ้โห
นะสมัยก่อนปาทูขนอง
ครับผม
บุกเบิกนะเคลี
บา
มีนี่มวยเท่าอาจารย์นี่ดูชุดนี้หลายคนเลย
สม ไม่ว่าจะเป็นสมมุติอูเพชร
สมมุติ ภูวนาถ
เยอะ
เอกภูมิด้วย
เคยเล่นกับดูด้วย
อยู่ เอานะครับประชาสัมพันธ์นะครับใคร โทรศัพท์นะฮะ แบตหมดด้วยนะครับ มีเด็กลืมโทรศัพท์นะครับ มารับได้ด้วยนะครับตอนนี้แบตมันหมดนะฮะ
โอ้โหเอาแล้ว การประชุมทีมของทีมบอยท่าพระจันทร์
ต้องไปสืบดูก่อนว่าไง
โอ้โหเอาแล้ว เฮ้ เอาแล้ววันนี้ ทีมหมอนทองไม่ใช่งานง่ายแล้วอ่ะวันนี้71คนแรกก็ดุดันซะแล้วทีมบอยท่าพระจันทร์
วันนี้คุณป๊อกมาด้วยไปไหนไม่รู้นะคุณป๊อกนะ
พี่ป๊อกบ้านปูน
ใช่ใช่
อยู่ไหนเอ่ยเนี่ย
ในอยู่ที่รถละตอนนี้
โอ้โห ดูครับ บรรยากาศน้องๆกำลังยืนวอร์มอยู่ โอ้โหเอาแล้ว ต้องเรียนกันอย่างนี้ครับพี่น้องแฟนบอลที่อยู่ณสนามตรงนี้ครับต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยตามสถิติที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าเคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งพี่เด่น
เป็นไง สกอร์
ไอ้ทางด้านทีมบอยท่าพระจันทร์ FC เอาชนะมา3-2
เอาวันนี้ก็ล้างแค้นสิครับ
โอ้โหเดี๋ยวดูครับว่าวันนี้อาจารย์สกลจะเตรียมไม้เด็ดแผนไหนเพื่อมาแก้เผ็ดทีมบอยท่าพระจันทร์
ส่วน หมอนทองวิทยานะครับรอบที่แล้วเป็นแชมป์บอล
ครับ
สี่เศร้าที่นี่ล่าสุดเลย
อ๋อครั้งแรก
เนี่ยเลยเมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเอาชนะประชาชนไปได้
เอาเมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมา ครับ
นะแต่วันนั้นไม่มีเจ้าเต
อ๋อแต่วันนี้เนี่ยมีเจ้าเตนะ
มาแล้วครับวันนี้ขอเสียงให้เจ้าเตวรากรหน่อยเร็ว
โอ้โห ไม่ธรรมดา จากนักฟุตบอลกลายเป็นดาราชั้นนำของเมืองไทยไปที่เรียบร้อยครับโอ้โห นี่ครับวันนี้ ดูว่าดูจากรูปแล้วชุดใหญ่เหมือนกันในวันนี้ครับ
ครับ
ว วัดเลย วัดเลย
เอาเว้ย โอ้โหมันสู้มันสู้
มาเป็นมวยหยงชุนเลยตอนนี้ เอาไอ้หนุ่มวัดจักรจันทร์ นี่เอา
เอาขอเสียงตบมือทั้งคู่เลยนะครับ
นั่นโอ้โหเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันห้าวเหลือเกิน รถถังเฮียบอยครับรถถังนี่ห้าวมากเลยครับเฮียครับ มีแผนอะไรอยากจะเล่นในเกมนี้ไหมครับเฮีย2 นาที ครึ่งแรกหรือครึ่งหลังครับเฮีย โอ้โห ตอนนี้เก่ง อ๋อตอนนี้เก่งถ้ากลับบ้านไปเป็นไง นาทีจะพูดถึงเมียเมียไม่ได้มาเมียดูไลฟ์สดอยู่แค่ของแต่งหน้ามันลืมกันได้นิดๆหน่อยๆอ่ะนะครับ นะครับตอนนี้ก็ ถึงเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับเข้ายังจุดปล่อยตัวได้เล
ครับผม เชิญเลยครับเชิญเลยนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
ย
ได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ2 ทุ่มแล้ว ใกล้จะ2 ทุ่มแล้วครับ
นะครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณเลยครับเครื่องเสียงดีๆครับจากทีมงาน ปลาทูเซานี่วันนี้ต้องบอกว่าให้มาให้บริการฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยขอบคุณมากเลยครับ ตอนนี้ครับขออนุญาตทีมงาน Security กับการช่วยเคลียร์พื้นที่ จุดปล่อยตัวให้หน่อย มันแน่ครับสำหรับคู่เอกประจำรายการครับ เชิญนักกีฬาทั้งสองทีมเข้ายังประจำจุดปล่อยตัวเลยครับ โอ้โหวันนี้ แลกกัน โอ้โห เริ่มโหดมากเลย เอาเลยครับ
ย้ำอีกทีนะครับใครลืมโทรศัพท์นะครับที่แบตหมดนะครับ มาแจ้งได้นะครับที่กองอำนวยการนะครับ
ตอนนี้น้องๆประชุมนะครับเรียบร้อยแล้วเชิญนักกีฬาครับ เอาไปทั้งหมดเลยดีกว่า ทั้งหมดเลยครับฟังนะครับเฮียบอยเรียกนักกีฬาแล้วเชิญครับที่จุดปล่อยตัวได้เลยครับเชิญพี่แบงค์แชมป์โลกครับ เชิญทุกท่านได้เลยครับเฮียแหลมเชิญครับ
เอาครับ เกมคู่สุดท้าย แบตหมดแล้ว
ทีมงานครับตั้งแถวรับมานักกีฬากันหน่อยครับพี่เด่นครับ
เอาครับ ก่อนการแข่งขันนะครับก็จะมีหนูๆน้องๆครับจาก KPN Academy แล้วก็สาชัย Academy นะครับจะมาจูงมือนักกีฬาลงสู่สนามครับ
นะครับ นะครับและตอนนี้ท่านผู้ชมที่อยู่ขอบสนามนะครับก่อนที่เราจะเปิดตัวนักกีฬาคู่เอกประจำรายการครับวันนี้ฝากนะครับใครกำลังติดตามไลฟ์สดนะครับช่องทางการถ่ายทอดสดช่องทางเดียวเลยนะครับกับเพจ
ครับผม
AI Sport Main นะครับ
ครับ
ได้ครับช่องทางนี้เลยครับตาม
AI Sport
ได้ครับช่องทางเดียวเลย โทรศัพท์ครับ ตอนนี้ฝากพ่อยกแม่ยกและผู้ชมที่อยู่ขอบสนามตรงนี้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Facebook นะครับพิมพ์ไปนะครับเพจ AI Sport ตอนนี้สัญญาณถ่ายทอดสดนะครับของเราได้ปล่อยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกสักครู่เดียว เราจะเปิดตัวนักกีฬาคู่เอกครับการแข่งขันฟุตบอลการกุศลเพื่อหารายได้สมทบทุนโครงการบูรณปฏิสังขรณ์ครับโบราณสถานรัชกาลที่2จังหวัดสมุทรสงคราม
ของอัมพวานี่เองนะครับตอนแรก
วันนี้ต้องขอบคุณครับสถานที่แห่งนี้ครับสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม รังเหย้าของสโมสร
สมุทรสงครามซิตี้
ฉายา ปลากระเบนพิฆาต
แบตหมดแล้ว
เอาอะไรครับ ตอนนี้ ด้านในอุโมงค์จุดปล่อยตัวครับเหมือนนักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว
สาวเปิดเพจพ่อแม่พี่น้องพร้อมไม่พร้อม
พร้อมไม่พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยครับ วินาทีต่อจากนี้ไปครับขอเปิดตัวนักกีฬาการแข่งขันคู่เอกประจำรายการการแข่ง